ผู้สูงอายุล่าสุดวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด กันยายน สองห้าหกแปด ไม่ได้เงิน แปดร้อย บาท ทำแบบนี้ยังมีโอกาสได้เงิน ดูเลยได้ไม่พลาดเงิน ล่าสุดครับสำหรับใครที่ไม่ได้เงิน แปดร้อย บาท ในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด กันยายน สองห้าหกแปด ไม่ต้องตกใจแล้วไม่ต้องเสียดายนะครับ ไม่ต้องเศร้าใจไปนะครับ คุณยังมีโอกาสทำแบบที่ผมจะบอกในคลิปนี้ครับ คุณยังมีโอกาสได้เงิน แปดร้อย บาทตรงนี้กันทุกท่านทุกคนนะ คุณมีโอกาสเหมือนกันหมดนะครับ แต่จะต้องผ่านคุณสมบัติเงื่อนไขของวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด กันยายนด้วยนะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติกันด้วย แล้วก็จะบอกวิธีครับว่าทำอย่างไรให้คุณได้เงิน แปดร้อย บาท ในกรณีที่คุณไม่ได้ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด กันยายนนะครับอ่ะอันดับแรกผมถามหน่อยครับ คุณไม่ได้เงินเลยทุกวันใช่ไหม ในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด กันยายนในสามวันนี้คุณไม่ได้สักวันหนึ่งเลยใช่ไหม หากคุณได้วันใดวันหนึ่งนี่คือปกติแล้วนะครับ หากคุณได้วันที่ สิบหก แปดร้อย หรือ สิบเจ็ด แปดร้อย หรือ สิบแปด แปดร้อย อันนี้คือปกตินะ ไม่ต้องตกใจ อันนี้คือเรื่องปกติ ปกติเนี่ยจะต้องเข้าแบบนี้นะครับ ก็คือ แปดร้อย บาทวันใดวันหนึ่งนะ โอเคนะ แต่หากว่าคุณไม่ได้เข้าสักวันเลยนะครับ แปดร้อย บาทเนี่ย อันนี้เนี่ยทำตามคลิปนี้ครับ อ่ามาดูกันเลยครับ สิ่งที่ต้องทำครับ คุณต้องเข้าใจก่อนครับว่าเงินในโครงการนี้เนี่ยเป็นชื่อว่าเงินโครงการที่ว่าเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยครับ ก็คือเป็นเงินที่ให้สำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะ นี่นะครับเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เป็นคือเงินตรงนี้เนี่ยถ้าหลายท่านนะครับทราบกันมันจะเป็นเงินหนึ่งร้อยบาทที่ให้อย่างบางปีเนี่ยเขาก็จะรวมเป็นสามเดือนแล้วให้ทีเดียวโอนทีละสามเดือน แต่ในปีนี้คือแปดเดือนเลยโอนทีเดียว มันก็จะเป็นยอดเยอะแปดร้อยนะครับ บางคนอาจจะได้หนึ่งร้อยบางคนอาจจะได้สองร้อยบางคนได้สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าใครจะได้เท่าไหร่ แต่ให้คุณเข้าใจว่าเขาคือโครงการนี้นะครับอ่ะการจะได้เงินตรงนี้เนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอกครับได้หนึ่งร้อยบาทแปดเดือนต่อเนื่องกัน ตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงกันยายนหกแปดก็คือทั้งหมดแปดเดือนครับ เดือนก็มีเดือนกุมภาพันธ์ มีนาคม พฤษภาคม แล้วก็พฤษภามิถุนายน แล้วก็กรกฎากรกฎากรกฎาคมนะครับ สิงหาคม แล้วก็กันยายนนะ ทั้งหมดเนี่ยแปดเดือนเดือนละหนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะครับ โอเค ก็จะเป็นตามนี้ ทีนี้ได้โดยผู้สูงอายุที่ได้รับเงินตรงนี้นะครับ จะได้ไม่เกินแปดร้อยบาทต่อคน ก็คือพูดง่ายๆคือสูงสุดแปดร้อยบาทนั่นเอง ตามเดือนที่รับสิทธิ์กำหนดการโอนเงินในเดือนนะครับ จะมีการโอนสามรอบนะ อันนี้คือรอบปกติ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปครับโอนเงิน สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด กันยายนตรงนี้เราจะไม่พูดถึงมาก นะก่อนจะไปว่าจะทำอย่างไรให้ได้เงินนะครับเรามาดูกันก่อน ว่าคุณจะได้เงินเท่าไหร่สำหรับในแปดร้อยบาท คนที่ได้แปดร้อยครับคือผู้ที่เกิดก่อนตรงนี้ดูวันเกิดเป็นหลักนะครับให้คุณเอาวันเกิดของคุณขึ้นมานะครับหรือ จำวันเกิดของคุณขึ้นมาเอาเป็นปี เป็นพศนะพุทธศักราชนะครับอ่ะอันนี้คือเกิดก่อน เกิดก่อนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าศูนย์แปดได้รับเงินแปดร้อยนะครับ ก็คือได้เต็มที่เลยแปดร้อย ต่อไปคนที่ได้เจ็ดร้อยก็คือคนที่เกิดระหว่างระหว่างหมายความว่าหนึ่งถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองห้าศูนย์แปดก็ได้เจ็ดร้อย ต่อไปหกร้อยครับผู้ที่เกิดระหว่างเหมือนกันหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมีนาคม หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมก็จะได้หกร้อยบาทสองห้าศูนย์แปดด้วยนะ นะครับ แล้วก็ห้าร้อยผู้ที่เกิดระหว่างหนึ่งถึงสามสิบเมษายนสองห้าศูนย์แปด ได้รับห้าร้อย แล้วก็คนที่รับสี่ร้อยครับผู้ที่เกิดระหว่าง หนึ่ง หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าศูนย์แปด แล้วก็ผู้ที่เกิดระหว่างหนึ่งถึงสามสิบมิถุนายนสองห้าศูนย์แปด แล้วก็ผู้ที่เกิดระหว่าง เมื่อกี้เมื่อกี้ สามร้อยบาทนะหนึ่งถึงหนึ่งถึงสามสิบมิถุนายนอ่ะสามร้อยบาท นะครับ โอเค แล้วก็หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับสองห้าศูนย์แปดได้สองร้อยบาทแล้วก็หนึ่งร้อยบาทคือผู้ที่เกิดระหว่างหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมสองห้าศูนย์แปดได้รับหนึ่งร้อยบาทอ่ะตรงนี้คุณต้องเข้าใจก่อนว่าคุณได้เท่าไหร่นะแล้วเมื่อคุณเข้าใจแล้วว่าคุณได้หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับทวนอีกครั้งนะครับแปดร้อยคือคนที่เกิด ก่อนนะก่อนก็คือเกิดก่อน วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าศูนย์แปด นะครับโอเคเกิดก่อนนี่คือได้แปดร้อยหมดเลย นะโอเคทีนี้เรามาดูวิธีกันครับกรณีที่คุณไม่ได้เงินวันที่สิบหก นะสิบหกคุณไม่ได้เงินสิบหกกันยาไม่ได้เงินสิบเจ็ดกันยายนก็ไม่ได้เงินสิบแปดกันยายนไม่ได้เงินอันนี้คือรอบปกติที่มีการโอนสามรอบครับทีนี้การที่คุณไม่ได้เงินไม่ต้องตกใจครับรัฐเนี่ยเขาใจดีนะครับเขา คือการไม่รับเงินเราอ่ะพูดสาเหตุก่อนการไม่รับเงินเนี่ยคือเกิดจากการที่คุณไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนครับหรืออีกประเภทหนึ่งคือ คุณไม่ผ่านคุณสมบัติอ่ะอย่างคุณไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้เงินอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันมันจะไม่ผ่านตามเกณฑ์หรือไม่ใช่ผู้สูงอายุก็จะไม่ได้เงินต่อให้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ตาม แต่อันนี้เรามาพูดถึงคนที่ผ่านคุณสมบัตินะสมมติว่าคุณผ่านคุณสมบัติอะไรหมดแล้วนะ คุณเนี่ยจะต้องผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนครับถ้าการไม่ได้รับเงินหมายความว่าคุณไม่ได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนแค่นั้นเองครับต้องผูกอย่างน้อยสามวันทำการด้วยก่อนล่วงหน้าสามวันทำการไม่นับเสาร์อาทิตย์นะครับนับไปถอยไปสามวันทำการนะครับ หรือกรณีที่คุณไม่มีบัญชีพร้อมเพย์เนี่ยสามารถผูกบัญชีหลังได้แต่ต้องยื่นหนังสือให้ความยินยอมต่างๆนะครับ แต่อันนี้มันเป็นรอบ รอบที่ผมกำลังจะพูดคือรอบนี้ คุณไม่ได้เงินสิ่งที่คุณต้องทำครับคือให้คุณมาเช็ครอบตามนี้และทำการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนที่เรียบร้อยรอบที่หนึ่งครับคือจะมีการโอนให้คุณในวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมสองห้าหกแปดอันนี้เนี่ยผมมีคลิปทำไว้อยู่คุณสามารถดูได้เดี๋ยวจะใส่เอาไว้ให้นะครับหลังวิดีโอนี้นะหรือคุณอยากจะรู้เนี่ยพิมพ์ถามมาได้ว่ายี่สิบสี่ตุลาทำไงให้ได้เงินนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะได้แปดร้อย ซึ่ง อันนี้เนี่ยสำหรับผู้ที่ มีสิทธิ์ที่ผมได้บอกทุกอย่างแต่คุณต้องผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนนะครับอย่างน้อยคำทำก่อนยี่สิบตุลาคมสองห้าหกแปดประเด็นนี้สำคัญมากๆนะหากคุณไม่ได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนคุณก็จะไม่ได้ยี่สิบสี่ตุลานะครับอันนี้สำคัญ นะเมื่อคุณผูกพร้อมเพย์อะไรเรียบร้อยคุณก็จะได้วันที่ยี่สิบสี่ตุลาครับ สิ่งที่คุณต้องทำคือการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนกับธนาคารใดก็ได้แล้วไปเช็คครับว่าบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยเปิดใช้งานในปัจจุบันไหม นี่รอบหนึ่งรอบที่สองครับคือจะโอนในวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนสองห้าหกแปด โดยคุณจะต้อง ทำการผูกพร้อมเพย์ครับภายในวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองห้าหกแปดนะครับ อันนี้ ก็คือรอบสองนะแล้วยังมีอีกรอบหนึ่งนี่คือเป็นรอบเก็บตกนะครับสำหรับคนไม่ได้เงิน คือโอนเงินไม่สำเร็จนั่นเอง แล้วก็รอบ ที่สามคือวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมสองห้าหกแปด จะ ให้คุณเนี่ยต้องผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนครับภายในวันสุดท้ายคือสิบเก้าธันวาคมสองห้าหกแปด หากไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ให้ยื่นหนังสือยืนยันภายในแปดธันวาคมสองห้าหกแปด นะครับโอเคช่องทางรับเงินก็เหมือนรอบแรก นะ เมื่อกี้เนี่ยก็เมื่อกี้วันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับให้ยื่นหนังสือ ทำให้ไม่ถูกพร้อมเพย์ให้ยื่นหนังสือภายในหกพฤศจิกายนหกแปดนะครับ ช่องทางรับเงินก็เหมือนรอบแรกเลยโอเค สำหรับผู้มีสิทธิ์ไม่สามารถผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนได้นะครับ ในกรณีที่ผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปที่ไม่สามารถเปิดบัญชีหรือผูกพร้อมเพย์ได้ก็สามารถแจ้งความประสงค์ให้โอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือเข้าบัญชีบุคคลอื่นได้ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ก็ได้เลยนะตรงนี้เนี่ยก็สามารถยื่นแบบฟอร์มได้ที่กรมบัญชีกลางนะครับก็จัดการทำได้เลย นะตามลิงก์เนี่ยคุณพิมพ์ไปใน Google นะครับตามนี้ได้เลยนะครับโอเค ตามนี้แต่ทีนี้เนี่ยผมแนะนำเอาง่ายสุดดีกว่านะครับสิ่งที่ผมแนะนำในคลิปนี้คือให้คุณไปผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนให้เรียบร้อยครับ ทำให้ทันก่อนจะกำหนดเวลา เช่นถ้าคุณอยากจะได้ยี่สิบสี่ธันวาก็ทำพร้อมเพย์บัตรประชาชนภายในสิบเก้าธันวาคมหกแปด หรือหากคุณอยากจะได้เงินวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกาก็ให้ผูกพร้อมเพย์ก่อนวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนหกแปดหรือถ้าหากคุณอยากจะได้เงินวันที่ยี่สิบสี่ตุลาครับคุณก็ต้องผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยก่อนยี่สิบตุลา นะครับอันนี้ผมแนะนำ นะแล้วล่าสุดเลยเนี่ยถ้าสำหรับในตอนนี้เนี่ยถ้าจะเอาด่วนก็ เอารอบเนี่ยยี่สิบสี่ตุลาหกแปดตรงนี้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะครับโอเคอันนี้ก็ ฝากกับทุกท่านเอาไว้นะถ้าหากคุณต้องการจะได้รับเงินแปดร้อยบาท ในรอบต่อๆไปก็ทำแบบที่ตรงนี้ครับยังมีโอกาสให้คุณครับอีกสามรอบเลย ยี่สิบสี่ตุลาคมหกแปด รอบที่สองคือยี่สิบสี่พฤศจิกายนหกแปดรอบที่สามคือยี่สิบสี่ธันวาคมหกแปดครับเพียงผูกพร้อมเพย์ให้ทันตามที่ผมได้บอกเอาไว้เท่านั้นเอง แล้วคุณก็จะได้รับเงินแปดร้อยบาทแน่นอนนะครับโอเคนี่ก็ผมบอกหมดทุกอย่างนะหากคุณยังมีข้อสงสัยต้องการให้มีการแนะนำตรงไหนเพิ่มเติมครับพิมพ์มาพูดคุยบอกกันได้นะถ้าอยากจะรู้วิธีการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนก็สอบถามมาได้ผมพร้อมทำคลิปอธิบายให้คุณเพิ่มเติมนะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมและเจอกันใหม่คลิปต่อไป